รายการตามรอยพ่อประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ดิฉันณัฐยา พิวัฒนา รับหน้าที่ดูแลคุณผู้ฟังตลอดทั้งวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเชิญชวนคุณผู้ฟังมาร่วมกันเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผ่านการบอกเล่าของบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทรงงานของพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการติดตามการทรงงานของพระองค์ การได้มีโอกาสรับใช้ แล้วก็ร่วมทำงาน สนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน หรืออาจจะเป็นคนที่ศึกษาแนวทางของพระองค์ท่าน สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพูดคุยในรายการด้วย และในวันนี้ค่ะ เราก็ยังคงต่อเนื่องกับเรื่องราวของพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน ที่จะทำให้เรารู้ว่าพระองค์ท่านใช้เครื่องมือสื่อสาร ใช้เทคโนโลยีในการวางรากฐานให้กับประเทศไทยของเรายังคงเป็นเรื่องราวของพระอัจฉริยภาพด้านการสื่อสารของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เรื่องราววันนี้จะเข้มข้นยิ่งขึ้นแค่ไหน เราจะมาติดตามทั้งหมดนี้ในรายการตามรอยพ่อสักครู่หนึ่งค่ะการสัมภาษณ์พูดคุยกันนะคะกับคุณมนัสทรงแสง อดีตรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขค่ะ เราอยู่กับท่านมาสามวันแล้วนะคะ วันนี้ยังเป็นตอนต่อเนื่องที่น่าสนใจในตอนของรอยทางแห่งพระอัจฉริยภาพด้านการสื่อสาร วันนี้เราจะมาติดตามจุดเปลี่ยนกันค่ะ จะเกิดจุดเปลี่ยนอะไรกับประเทศไทยของเราบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกัน ตอนนี้คุณมนัสอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณมนัสค่ะ
ครับ สวัสดีครับผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะ คุณมนัสค่ะที่ผ่านมาสามวันเราทุกๆคนเนี่ยนะคะได้ฟังคุณมนัสเล่าเรื่องราวทำให้เราเห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านในด้านการสื่อสารอย่างชัดเจนได้เห็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในการเลือกใช้การสื่อสารโดยเฉพาะเรื่องของวิทยุสื่อสารเนี่ยนะคะเป็นเครื่องมือในการสื่อพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในการแก้ปัญหาต่างๆพระราชทานออกไปสู่บุคคลที่เกี่ยวข้องเราเห็นทั้งหมดนี้แล้วแต่สิ่งที่อยากให้คุณมนัสสรุปให้เราเห็นภาพชัดๆคือเมื่อเราเกิดมี วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะจุดเปลี่ยนที่เกิดจากการสื่อสารมีอะไรบ้างคะ
ครับจุดเปลี่ยนของการสื่อสารในภาคประชาชนนะครับที่ได้มีโอกาสได้ใช้วิทยุเป็นวิทยุสมัครเล่นเป็นในขั้นแรกก็จะเป็น วี อาร์ หรือเป็น Voluntary Radio เป็นนักวิทยุอาสาสมัครอะไรนั้น
ค่ะ
ก็เจตนาจริงๆก็คือมาสู่ความถูกต้องการเป็นนักวิทยุสมัครเล่นสากลนะครับเพราะว่าเดิมทีนั้นก็จะเป็นคอไซ วี อาร์ นะครับอย่างพระองค์ท่านก็คอไซ วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า อย่างที่เราเราทราบกันอยู่นะครับแล้วก็พอมาถึงวันที่สามสิบวันวันที่สี่สิงหาคมปีสองห้าสามศูนย์
ค่ะ
คณะกรรมการประสานงานการจัดและบริหารความถี่วิทยุแห่งชาตินะครับก็ได้ รับการยอมรับนะครับออกเป็นระเบียบว่าด้วยกิจการวิทยุสมัครเล่นซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่จะเป็นจากวิทยุอาสาสมัครที่ที่เป็นโครงการนำร่องนั้นก็มาเป็นสู่สากลอย่างถูกต้องสัญญาณเรียกขาน ที่เดิม ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระองค์ท่านไปโดยท่านอธิบดีกรมบัญชีโทรเลขในช่วงนั้นก็คือพลตำรวจตรีสุชาตินะครับเป็น บี อาร์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ก็ก็ได้ปรับนะครับปรับใหม่เป็นได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นสูงนะและสัญญาณเรียกขานจาก บี อาร์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ก็จะเป็น Hotel Sierra One Alpha นะครับอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมชื่อยาวจังนะครับก็คือเป็นตัวตัว
ค่ะ
H นะครับแล้วก็ตัว S แล้วก็หนึ่งแล้วก็ A ก็คือ Alpha Hotel Sierra One Alpha นี้ก็เป็นเป็นหลักการอ่านออกเสียงของวิทยุสมัครเล่นในการติดต่อสื่อสารนะครับอย่าง A ก็ใช้ Alpha B Bravo C Charlie ก็เหมือนกอไก่กอไข่อย่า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 กังวลมากนะครับอันนี้ก็เป็นภาษาสื่อสารนะครับก็ได้นำความกราบบังคมทูลไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นสูงและสัญญาณเรียกขาน Hotel Sierra One Alpha แด่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับปีสองห้าสามสองแล้วสิ่งที่ที่ได้ ประทับใจแล้วก็ยังยังยังได้อยู่ในความทรงจำกันตลอดเวลาก็คือพระองค์ท่านก็ได้ได้มีพระราชดำรัสตอนหนึ่งนะครับพระองค์ท่านบอกว่าสำหรับผู้ที่มาเรียนรู้และมาปฏิบัติเป็นสมัครเล่นเป็นผู้อาสาและจะยิ่งต้องมีความสำคัญเพราะเป็นผู้ที่ทำเป็นอาชีพต้องต้องเรียนรู้มาก
ค่ะ
นะครับจะต้องมีความสามารถมีความรับผิดชอบมากถ้าหากว่าทำผิดพลาดไปก็จะมีผลการลงโทษสำหรับพวกอาสาสมัครพวกสมัครเล่นจะไม่มีการลงโทษก็ไม่ได้แต่ข้อสำคัญจะต้องรับผิดชอบด้วยตนเองมากที่สุดก็หมายถึงว่าพวกนักวิสมัครเล่นนี่ต้องดูแลควบคุมกันเองรับผิดชอบด้วยกันเองนะครับและพระองค์ท่านก็มีพระดำรัสต่อว่าเพื่อเพื่อที่จะรักษามาตรฐานเพราะว่าถ้าพูดอะไรไปจะมีผล สะท้อนไปทั่วประเทศเป็นสะท้อนถึงทุกคน
ค่ะ
ฉะนั้นต้องรู้จักรักรักษาวินัยของการสื่อสารให้ดี
ค่ะ
เพื่อที่จะให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ และไม่รบกวนกัน
อืมค่ะ
ทั้งไม่ทำให้ความปลอดภัยของส่วนรวมเสียไปพระองค์ท่านทรงมีหลักชัดเจนนะครับบอกว่าการใช้นี่ถ้าเป็นวิทยุอาชีพของทางราชการของอะไรต่างๆเขาก็มีบทลงโทษมีอะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่พวกนักวิสมัครเล่นนี่ต้องมีโทษมากกว่าคือหมายถึงว่าต้อง
อืม
ต้องรับผิดชอบมากกว่าก็คือต้องรับผิดชอบตัวเองในการที่มาใช้จะพูดอะไรไปซึ่งซึ่งจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงต่ออะไรต่างๆนั้นก็ก็ต้องรับผิดชอบอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นจุดที่พวกเราก็นำใส่เกล้าใส่กระหม่อมในการที่จะมาปฏิบัติกันตลอดเพราะฉะนั้นนักวิทยุสมัครเล่นเวลาปกติก็จะมีการพูดคุยมีอะไรกันแต่เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านก็คืออยู่ในระเบียบเป๊ะเลยนะครับ
อืมค่ะ
เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็จะใช้วิทยุน้อยมากแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาติดต่อสื่อสาร
ค่ะเราเห็นภาพการเปลี่ยนของประชาชนชัดเจนขึ้นเปลี่ยนตั้งแต่เรื่องของการจัดระเบียบให้ตนเองการเคารพกฎกติการวมไปถึงเปลี่ยนรูปแบบไลฟ์สไตล์ของการเล่นวิทยุสื่อสารสมัครเล่นให้ถูกต้องตามกฎกติกาและกฎหมายชัดเจนขึ้นแต่อยากได้รับข้อมูลอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนค่ะด้วยความที่ท่านเป็นอดีตรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขเนี่ยนะคะ
ครับ
ในวงการสื่อสารของประเทศไทยพระองค์ท่านเป็นบิดาแห่งวงการสื่อสารไทยเนี่ยนะคะเกิดจุดเปลี่ยนอะไรต่อวงการการสื่อสารบ้านเราบ้างคะ
การสื่อสารบ้านเรานี่ก็มีความเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะทางด้านด้านเชิงธุรกิจนะครับ หมายถึงการให้บริการเรื่องโทรศัพท์มือถือเรื่องอะไรต่างๆที่ใช้อยู่พระองค์ท่านให้สติอยู่อย่างหนึ่งนะครับ จะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือถือเป็นหลักก็ได้พระองค์ท่านบอกว่าอย่าได้ไปเชื่อในเทคโนโลยีสมัยใหม่ มากนักนะครับเพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุเกิดภัยเกิดอะไรขึ้นมานั้นพระองค์ท่านยังยังทรงพระราชทานคำแนะนำนะครับ ในกรณีที่เกิด น้ำท่วมฉับพลันหรือดินโคลนถล่มหรือเกิดภัยขึ้นมาระบบสื่อสารใหม่ๆที่มีอยู่นั้นพระองค์ท่านทรงทรงให้สติกับพวกที่ พวกที่เกี่ยวข้องในการที่จะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระองค์ท่านก็บอกว่าต้องมาใช้วอกกี้ทอกกี้หรือใช้วิทยุสมัครเล่นหรือใช้วิทยุที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการที่จะช่วยในการติดต่อสื่อสารเพราะว่าระบบเทคโนโลยีที่มันไปก้าวไปไกลไปส่งไลน์ส่งอะไรส่งเมลอะไรต่างๆได้ทั้งหมด มี Voxer มี Zello อะไรต่างๆที่ที่มีแอปต่างๆเนี่ย แต่เวลามันเกิดเหตุเกิดภัยขึ้นมาแล้วมันใช้ไม่ได้เพราะว่าระบบมันจะล่มหมด อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่ที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ท่านทรงเตือนทรงให้สติไว้นะครับว่า เราควรจะต้องเตรียมการไว้เยอะๆแม้กระทั่งระบบที่ที่เก่าที่เป็นวอกกี้ทอกกี้ที่ดูว่ามันเป็นเรื่องของการล้าสมัยเรื่องต่างๆพระองค์ท่านว่าบอกก็พระราชทานคำแนะนำว่าอย่าได้ทิ้งหรืออย่าได้ อย่าได้ละเลยปล่อยปละละเลยก็ก็ต้องเตรียมการไว้เพราะฉะนั้นกิจการวิทยุสมัครเล่นที่ที่เราช่วยทางราชการและอะไรต่างๆก็โดยดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทนะครับในการที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสหรือทรงมีเป็นแนวทางนะครับ ว่าควรจะต้องใช้อย่างพอเพียงอย่างอะไรอย่างเหมาะสมกับสถานะเศรษฐกิจหรือสถานะของบ้านเมืองของเราเพราะฉะนั้นวิทยุสมัครเล่นก็ยังอยู่ครองคู่ไปนะครับเป็นข่ายสื่อสารคู่ขนานนะครับสายข่ายสื่อสารคู่ขนานกับของราชการราชการก็ติดต่อเรื่องราชการเรื่องอะไรไปส่วนวิทยุสมัครเล่นเองของเราก็มีการทดสอบการติดต่อสื่อสารการดูว่าจุดไหนที่ติดต่อได้จุดไหนติดต่อไม่ได้ ตอนหลังนี้ก็ได้รับได้รับการสนับสนุนจาก จากกสทชนะครับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือตัวย่อก็คือกสทช
ค่ะ
ซึ่งกสทช.นี้ก็แปลงร่างมาจากกรมไปรษณีย์โทรเลขนะครับเพราะว่ากรมไปรษณีย์โทรเลขเดิมนั้นก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับตามรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์มาตราสี่สิบนะครับในเรื่องของความถี่ นะครับความถี่เป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติเพื่อประโยชน์สาธารณะอะไรต่างๆนี้ก็ให้มีองค์กร อิสระขึ้นมาดูแลการจัดสรรความถี่การออกใบอนุญาตการกำกับดูแลต่างๆเพราะฉะนั้นกรมไปรษณีย์โทรเลขก็ เปลี่ยนสภาพเป็นองค์กรอิสระไป นะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ ทางกสทช.เองนี้ก็สนับสนุนนะครับในส่วนที่
ค่ะ
วิทยุสมัครเล่นเป็นข่ายสื่อสารคู่ขนานนี้ตอนหลังนี้ก็มีการให้ จัดสรรความถี่เพิ่มนะครับแล้วก็ดูแลบริหารจัดการให้ทุกจังหวัดนี้ก็จะมีศูนย์ควบคุมข่ายของวิทยุสมัครเล่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางกสทช.ก็มีเครื่อง รับส่งเครื่องเครื่องสถานีถ่ายทอดสัญญาณนะครับหรือเรียกว่า repeater
อืม
นะครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้รัศมีทำการนั้นครอบคลุมในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆนะครับทั่วประเทศก็ทุกจังหวัดก็จะกสทช.ก็มีมอบ repeater ให้ยืมไปนะครับเป็นการใช้งานเพื่อเตรียมการที่จะรองรับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเกิดภัยพิบัติขึ้นมานะครับเพราะพระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสหรือมีทรงเตือนสติว่าไอ้ระบบไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆนั้นก็เชื่อถือไม่ได้เวลาเกิดเหตุเกิดภัยขึ้นมาเพราะนั้นก็ร่วมมือกันนะครับร่วมมือกับทางกสทช.ตอนนี้ก็ได้เกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สมาคมวิทยุสมัครเล่นก็จะมี repeater ของกสทช.แจกจ่ายไปเกือบทุกจังหวัดแล้วก็มีการติดตั้งทดสอบใช้งานอยู่ในคราวที่เกิดน้ำท่วมภาคใต้นี้ก็ได้ใช้
ค่ะ
repeater ของสมัครเล่นช่วยในการ สื่อสารกันนะครับเพื่อให้ทางราชการได้ทราบว่าภาคประชาชนก็มีอะไรที่นั่นแล้วก็มีการประสานข่ายกันในเรื่องของการรายงานเหตุการณ์ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือเพราะว่าวิทยุของราชการนั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นข้าราชการเป็นผู้ใช้
ค่ะ
ส่วนภาคประชาชนนี่ก็จะเป็นประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะครับซึ่งทางราชการบางทีก็อาจจะไปไม่ค่อยถึง พวกนี้ก็จะ เป็นผู้ที่ช่วยส่งข่าวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในภาพรวมของประเทศตอนนี้นะครับซึ่งซึ่งเราดำเนินการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในในเรื่องของการใช้วิทยุสื่อสารนี้เราก็มีการจัดวางระบบไว้ทั่วทุกภาคของประเทศแล้วก็มีการสื่อสารติดต่อสื่อสารมีการทดสอบกันมีการเตรียมการเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นเราก็จะใช้วิทยุสมัครเล่นเข้าไปร่วมเป็นเครือข่ายในเรื่องของการแจ้งเตือนภัย
ค่ะ
ภัยอะไรขึ้นมาอย่างเกิดสึนามิเกิดอะไรต่างๆ ไต้ฝุ่นเกิดอะไรขึ้นมานี่วิทยุสมัครเล่นก็จะเข้าไปมีบทบาทวิทยุอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็เข้ามาคล้ายๆกับวิทยุสมัครเล่นอันนั้นก็เป็นวิทยุเครื่องแดงนะครับเป็นวิทยุความถี่ภาคประชาชนความถี่
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ นี่ก็ก็จะเป็นภาคประชาชนซึ่งซึ่งก็จะง่ายหน่อยนะครับเครื่องแดงนี่ก็จะเป็นภาคประชาชนที่สามารถไปจัดซื้อตามร้านขายวิทยุได้แล้วก็ออกใบมีใบอนุญาตใช้ใบอนุญาตตั้งสถานีโดยไม่ยุ่งยากเหมือนกับวิทยุสมัครเล่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิทยุสมัครเล่นจะเป็นวิทยุที่อีกระดับหนึ่งซึ่งการเข้ามานั้นต้องสอบเพื่อรับประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นต้น
อืม ค่ะ
เมื่อได้ประกาศนียบัตรแล้วก็จึงจะไปขอใบอนุญาตได้ขอใบอนุญาตพนักงานซึ่งซึ่งเดิมทีก่อนก่อนนั้นก่อนที่จะมาเป็นวิทยุสมัครเล่นอย่างถูกต้องนี้ก็ยุ่งยากมากขั้นตอนคือต้องไปสอบประวัติจากสำนักข่าวกรองแห่งชาติจากตำรวจสันติบาลแต่ตอนหลังนี้เมื่อตรวจสอบประวัติมาแล้วเป็นระยะเวลาที่ยาวนานก็ไม่พบประวัติเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุสมัครเล่นไปมีผลต่ออันนั้นนะครับแต่ตอนหลังนี้ก็เรื่องการตรวจสอบประวัตินี้ก็ก็เว้นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นวิทยุสมัครเล่นตอนนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับทางกสทช.เองก็มีการเปิดสอบเป็นระยะระยะอบรมและสอบก็มีสอบอย่างเดียวก็มีนะครับอันนี้ก็คือต้องการให้เพิ่มปริมาณของนักวิทยุสมัครเล่นที่มีคุณภาพนะครับก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้ภาคประชาชนนั้นได้มีความรู้ความสามารถสามารถช่วยตนเองได้ในเรื่องของการที่ช่วยเหลือหรือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนี้ก็ได้มีการถอดบทเรียนมาเยอะแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
บทเรียนที่ถอดออกมาก็คือทำยังไงให้ประชาชนเขามีความเข้มแข็งเขามีระบบสื่อสารที่จะสามารถก่อนเกิดภัยก็สามารถที่จะมาติดต่อสื่อสารการแจ้งเตือนภัยกันได้อย่างรวดเร็วนะครับขณะเกิดภัยก็สามารถจะใช้ระบบสื่อสารของภาคประชาชนคู่ขนานกับของทางราชการในการบริหารจัดการเคลื่อนย้ายอพยพผู้คนหรืออะไรต่างๆหรือประกาศให้ประชาชนได้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หลังเกิดภัยก็สามารถเข้าไปเยียวยาเข้าไปฟื้นฟูโดยใช้ระบบสื่อสารร่วมกัน
ค่ะ
นะครับของทางราชการก็พร้อมแล้วนะหลังจากที่เกิดภัยแล้วก็ทางราชการเขาก็จะเข้าไปทำติดตั้งระบบอะไรของทางราชการทางผู้ประกอบการก็จะเอา cell site เอาอะไรไปตั้งซึ่งซึ่งก็จะมีความพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าประกอบกันนะครับตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในเรื่องของระบบสื่อสารที่พระองค์ท่านได้วางแนวทางไว้ให้ ก็จะเป็นการวางระบบที่ซ้อนๆกันไว้เป็นคู่ขนานกันไว้
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็จะป้องกันเป็นหลักประกันได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นการสื่อสารของประเทศไทยจะติดต่อกันได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีมีพระเนตรที่ยาวไกลนะครับที่มองเห็นว่าประเทศไทยต่อไปจะต้องวางระบบสื่อสารอย่างไรระบบสื่อสารที่ทันสมัยก็ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดเวลาพระองค์ท่านทรงมองการไกลทรงเห็นเลยนะครับว่าต้องใช้ร่วมกันนะครับเวลาเกิดเหตุเกิดภัยระบบสื่อสารธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
back to basic หรือไปใช้ระบบไอ้ walkie talkie นี้ก็จะช่วยได้เยอะก็เป็นหลักประกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ครับ
ค่ะ เชื่อว่าสิ่งที่คุณมนัสเล่ามาทำให้เราเห็นภาพจุดเปลี่ยนมากมายนะคะ พระองค์ท่านไม่ได้แค่ทรงสนพระทัยในเรื่องของการเล่นวิทยุสื่อสารเท่านั้นค่ะ แต่ว่าพระองค์ท่านทรงวางระบบการสื่อสาร แล้วใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนค่ะ วันนี้เราได้รับการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นการถอดบทเรียนจากการทำงานทางด้านไปรษณีย์โทรเลขทางด้านวิทยุสื่อสารของประเทศไทย โอกาสนี้ขอบพระคุณคุณมนัสทรงแสงค่ะอดีตรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขกับความรู้กับข้อมูลดีๆในรายการตามรอยพ่อวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือการสัมภาษณ์พูดคุยในรายการตามรอยพ่อประจำวันนี้นะคะ